ปิดฝาไว้แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะครับพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องในขณะที่เราพักนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้เผือกกวนกันดีกว่านะครับเผือกของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้กะทิที่เหลือเนี่ยครับอีกครึ่งถ้วยใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเราใช้น้ำตาลค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งน้ำมันนะครับน้ำมันเราใช้25 กรัมก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คอยให้ทุกอย่างเนี่ยเดือดนะครับเดี๋ยวคนนิดหนึ่ง ส่วนประกอบเดือดแล้วเผือกนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วเขาจะหนืดขึ้นเรื่อยๆพอเนื้อสัมผัสเริ่มเหนียวรวมกันเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือว่าเราจะทำให้เขาเหลวอีกทีนะครับโดยการใส่เนย เป็นก้อนจับกันดีแล้วนะครับพอเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นมาพักนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ลองมาดูที่ ข้าวเหนียวมูนของเรานะครับก็แต่เรามาดูกัน นะครับน้ำหายไปหมดเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับการย่างเนี่ยถ้าเกิดบ้านใครมีเตาถ่านเนี่ยเจ๋งสุดๆครับที่บ้านผมไม่มีผมก็จะใช้เตาอบแทนนะครับโดยการที่เราใช้โปรแกรมย่างก็คือเปิดแต่ไฟบนนะครับเอาร้อนสุดไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาห่อใบตองทีละชิ้นกันครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใบตองนะฮะ2ใบนะครับแล้วเราก็เอาข้าวนะครับ แล้วก็เผือกนะครับเป็นไส้ตรงกลางแล้วก็ข้าวปิดด้านบนอีกนิดนึงนะครับเราก็กดให้เข้ารูปทรง แล้วก็ห่อครับง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมาก อาจจะเก็บปลายนิดนึงให้สวยๆนะครับไม้กลัดครับ ตัดชายทั้งสองด้านนะครับเพื่อความสวยงาม เอานะครับก็ทำซ้ำนะครับห่อง่ายๆไปเรื่อยๆจนหมดครับเสร็จแล้วนะครับใช้ไฟย่างด้านบนอย่างเดียวนะครับแล้วก็นำเข้าไปย่างครับ ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับเตาอบเราเพราะฉะนั้นให้เราลองสังเกตดูนะครับกลิ่นหอมมากๆนะครับ มันจะร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราจัดเข้าจานสวยๆ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบหลักเป็นเผือกนะครับกับเมนูแบบไทยๆที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อย ใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย เนียบทุกจุดทนทาน ไร้สารตะกั่ว
สั่งเลย ไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไม่ว่าจะเป็นจานไหน เมนูอะไรก็อร่อยถูกใจกับซอสถั่วดำตราสองพี่น้อง
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทย หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
เมนูสุดท้ายนะครับเป็นของหวานสไตล์ไทยๆที่พลประยุกต์เองนะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลูกชุบนะครับส่วนประกอบมีไม่เยอะหน้าตาน่ารัก เรามาเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นวุ้นที่เราเอาไว้ชุบนะครับผมทำน้ำดอกอัญชันนะครับซึ่งเข้มข้นใส่ดอกอัญชันลงไปเยอะๆแล้วก็ต้มนะครับเสร็จแล้วเราใช้ผงวุ้นโรยไปให้ทั่วๆนะครับแล้วเราก็พักไว้นะครับส่วนประกอบต่อไปนะครับเราก็จะมีเผือกนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเผือกที่เราไปนึ่งให้สุกแล้วก็บดให้เนียนดีนะครับเราจะปรุงความหวานง่ายๆนะครับโดยการใช้ white chocolate compound ครับจะบอกว่า white chocolate compound เนี่ยนะครับทำได้หลายอย่างมากๆก็คือทำหน้าที่เหมือน white chocolate ทั่วไปให้ความหวานให้รสชาติที่หอมให้รสชาติของ white chocolate แล้วก็ยังสามารถเอามาประดิษฐ์ตกแต่งได้มากมายนะครับผมจะใช้ทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยนะครับผมจะเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปละลายผสมกับเนื้อเผือกนี่แหละครับ เราใช้ช็อกโกแลตส่วนแรกนะครับ50 กรัมครับ นำเข้าไปละลายครับส่วนแรกละลายแล้วนะครับ นะฮะคนให้ white chocolate compound นะครับเนียนดีก่อนครับพอเนียนดีแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อนะครับก็คือใส่เผือกบดนี่นะครับลงไปเลยครับ แล้วก็นวดให้เข้ากันนอกจากเราจะปรุงรสด้วย white chocolate แล้วนะครับเราจะเพิ่มกลิ่นหอมครับวันนี้พลจะไม่ได้ใช้กลิ่นวานิลานะครับแต่จะบอกว่ากลิ่นอัลมอนด์เนี่ยครับ เข้ากับเผือกได้ดีทีเดียวนะครับอัลมอนด์ตัวที่พลใช้เนี่ยถ้าเผื่ออ่านตรงข้างหน้าฉลากเขาจะเขียนว่า imitation นะครับก็คือว่าทำให้เหมือนกลิ่นอัลมอนด์นะครับกลิ่นอัลมอนด์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแรงเราใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนชาพอแล้วครับหอมแล้วครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะฮะเวลาที่เราใช้กลิ่นที่คุณภาพดีแล้วก็นวดต่อครับ สำหรับตัว white chocolate ที่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมสับไว้ก็จะเอาไปละลายเช่นกันครับ เตรียมถาด กระดาษไขนะครับช็อกโกแลตของเราร้อนดีแล้วการคนก็จะทำให้เนียนดีนะครับแล้วก็จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงพอละลายดีแล้วนะครับผมจะใช้เป็นตัวแต่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็พักให้เย็นลงหรือถ้าเผื่อใจร้อนก็นำไปแช่ตู้เย็นได้ครับจะบอกว่าตัววุ้นของเราเนี่ยนะครับผ่านมาประมาณสัก10 นาทีแล้วเรามาต้มตัววุ้นนะครับน้ำตาลทรายเราใช้100 กรัมครับ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายนะครับเราจะเคี่ยวต่อสักประมาณ5 นาทีนะฮะให้วุ้นของเราเนี่ย มีลักษณะเนื้อแน่นๆกรอบๆนะครับเราจะเอาส่วนประกอบของเผือกครับตอนนี้เริ่มแข็งแล้วนะฮะเราจะปั้นเป็นก้อนๆครับโดยที่ว่าคุณผู้ชมใช้ช้อนชานะครับตักขึ้นมานะครับพอดีผมมีอันนี้เท่ากับ1ช้อนชาพอดี ปั้นลักษณะนี้นะครับ เสียบไม้ กลมๆลักษณะนี้นะครับแล้วก็พักไว้ก่อนนะฮะ พอน้ำวุ้นเดือดนะครับเราเคี่ยวประมาณ5 นาทีครับใช้ได้แล้วครับเรานำออกจากความร้อนคนนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ร้อนมากๆนะครับเขาก็จะเคลือบได้บางแต่เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเราจะเคลือบทั้งหมด2รอบเพื่อให้ได้วุ้นที่หนาๆครับเปลี่ยนมาใส่หม้อที่ไม่ร้อนก็ได้นะครับ โอเค ชุบวุ้นนะครับรอบแรกจะได้ บางเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกังวล รอบแรกเสร็จแล้วนะครับเราอยากให้หนาขึ้นเราชุบรอบที่2ครับจะสังเกตนะครับว่ารอบที่2จะหนาขึ้นเยอะ เอาละครับเสร็จแล้วครับรอบที่2นะฮะวุ้นเริ่มที่จะเซ็ตตัวแล้วนะครับ เอาละที่เหลือนะครับพอแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดครับเราก็เอากรรไกรเนี่ยครับ ช็อกโกแลตของเราไม่ต้องพูดถึงครับแข็งไปเมื่อนานแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ ปักลงไปครับก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนหมดตรงนี้นะฮะว้าวน่ารักน่าชังนะครับเป็นขนมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกชุบและนี่ก็คือเผือกชุบครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับนอกจากที่เราจะรับประทานเผือกเป็นอาหารคาวหวานแล้วนะครับเรายังสามารถใช้เป็นยาได้ด้วยครับโดยการนำเผือกสดเนี่ยนะครับมาโขลกให้ละเอียดใส่น้ำมันงาลงไปเล็กน้อยนะครับเราสามารถนำมาใช้นวดตัวแก้อาการปวดเมื่อยหรือจะใช้ทาเป็นยารักษาแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเมนูเผือกได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ